สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมช่อง kanomwoon channel อยู่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบดูภาพบรรยากาศชีวิตธรรมชาติธรรมชาติชนบทบ้านนา ช่องนี้ยินดีต้อนรับมากๆค่ะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ ไม่ใช่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน พอดีว่าช่วงนี้นะคะ คุณพ่อได้เอาน้องควายมาเลี้ยงข้างนอกแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ได้เอาไปเลี้ยงในคอกแล้วเนาะ ก็พยายามแบบว่าให้มูลที่อยู่ในคอกแหละมันแห้งเราจะได้เอามาใส่ต้นไม้ผลไม้อะไรของเราเนาะ แล้วก็จะได้ตักออกด้วยเพราะว่าตอนนี้แบบว่ามันทับถมนานด้วยช่วงที่ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าฝนตกนานที่สุดแล้วมั้งคะ ขนาดแบบว่าไม่ใช่หน้าฝนแล้วนะ ขึ้นแบบจะขึ้นหน้าหนาวแล้วอะฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ทุกคน แล้วเมื่อกี้ฝนก็ตกค่ะ เมื่อกี้ฝนก็ตกอยู่เนาะแต่ว่าดีที่ทุ่งนาไม่ได้ตกแรงนะคะ เป็นอย่างคือว่าติดขัดนะ <laughs> แต่ว่าที่บ้านน่ะตกแรงอยู่เมื่อกี้ขนมวุ้นก็เลยออกมาช้าหน่อยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ถ้าใครที่ถามถึงโฟกัสอยู่นะคะ เขากำลังเล่นสนุกของเขาอยู่ทางเถียงนาน้อยของเราค่ะ ทุกคน อันนี้ก็พาทุกคนมาดูน้องๆนะคะ ส่วนวัวก็ยังเลี้ยงอยู่ที่เดิมนะคะ ทุกคนยังเพราะว่าเขาก็จะมีโซนของเขาเนาะ โซนที่อยู่ข้างในฝั่งนู้นนะคะ ทุกคน เพราะว่ามีพี่ๆถามบอกว่าขนมวุ้นไปถ่ายน้องวัวน้องควายให้ดูหน่อยได้ไหม ตอนนี้ก็มาถ่ายแล้วนะคะ อัปเดตที่อยู่ใหม่ อันนี้เหมือนจะอยู่สบายกันขึ้น เพราะว่าไม่ต้องไปแบบเดินย่ำแบบลึกๆอะเนาะ มัน <laughs> ลึกมากแบบมันทับถมกันมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็จะมีปัญหาตามมาด้วยความที่เราเอาควายมาเลี้ยงตรงนี้ ตอนนี้ยุงก็คือเยอะมากนะคะ คุณพ่อก็จะจุดฟางข้าว จุดเฟื่องอยู่แถวนี้พี่น้อง เป็นการไล่ยุงไล่ยุงให้งัวให้ควายเฮาเนาะ ตอนนี้ที่สังเกตนะคะสองตัวด้านนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นลูกนะคะ ก็จะเป็นต้นกล้ากับนาข้าวเด้อ ก็จะเล่นโคลนเล่นอะไรของเขา แต่ว่าดูแม่เขาค่ะ <laughs> แม่สองตัวก็คือยืนแบบยืนดูลูกเล่นนิ่งๆเลย ด้วยความที่เพิ่นท้องแล้วล่ะพี่น้องสองตัวแม่ลูกนี่ก็คือแม่ลูกสองตัวแม่สองตัวนี่ก็คือท้องเด้อท้องทั้งสองตัวเนาะ เดี๋ยวรอคลอดเราก็น่าจะต้องส่งคืนเข้าไปแล้วเราก็จะเหลือสองตัวไว้ให้เรานะคะ ทุกคนเนาะ ความซนของเขา <laughs> เล่นเบิดมื้อเบิดเว็นเมื่อกี้พ่อขนมวุ้นก็เพิ่งไปไล่เพิ่นไปกินหญ้าแล้วก็ลงน้ำไปแล้วก็เอามาผูกไว้เพราะว่าตอนนี้มันก็แลงมากๆแล้วเนาะแลงมากๆแล้ว แล้งหลังหมากแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปเราก็จะได้ไปเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคน ขนมวุ้นที่นาขนมวุ้นน่ะยังเหลือข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวอีก 5 ไร่ด้วยกัน อีก 5 ไร่ที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ ก็จะพยายาม เกี่ยวให้เร็วที่สุด เพราะว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนาะ ขนมวุ้นก็คือถ้าพี่ๆ FC คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ไม่รู้ขนมวุ้นก็คือเป็นคนอุบลนะคะ อยู่อำเภอน้ำขุ่นที่ติดกับอำเภอน้ำยืน แล้วก็อำเภอกันทรลักษ์ ก็คือช่วงนี้ก็จะมีเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนกันเกิดขึ้นนะคะ ทุกคน ก็เลยแบบว่าต้องเคลียร์ ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง ให้มันแล้วเสร็จ ให้มันเสร็จเร็วที่สุด เผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เราจะได้ไม่ต้องมาพะวักพะวง มันจะได้ไม่เสียหายด้วยสำหรับข้าวเรานะคะ ทุกคน ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาทุกคนเข้าไปดูน้องๆกันใกล้ๆนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะไปกันแบบช้าๆนะ เพราะว่าขนมวุ้นไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น เดี๋ยวถ้าเดินเร็ว เดี๋ยวพี่ๆจะเวียนหัวกัน เนี่ย เดี๋ยวจะมาดูลูกๆแสนซนกันก่อนนะคะ สองตัวนี้ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือต้นกล้ากับนาข้าวนะคะ มีใครทายถูกไหมเอ่ยว่า ตัวไหนคือต้นกล้า ตัวไหนคือนาข้าว <laughs> มีใครรู้ไหมเนาะ ต่างกันไม่มากนะคะ ต้นกล้าคือตัวพี่เด้อทุกคน ต้นกล้าแล้วก็กลายเป็นนาข้าว ห่างกันไม่นานด้วยดิ ห่างกันไม่นาน เอาแล้วนะคะ พร้อมไหมเอ่ย มีใครทายตอนนี้ไหม ข้างหน้ามีคนคิดว่าคือตัวไหน ตัวที่ยืนมองขนมวุ้นอยู่ตรงนี้ เอาละค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเฉลยในอีก 5 วินาทีนะคะ <laughs> อย่าขี้โกงเด้อ อย่าขี้โกงเด้อค่ะ นี่ตัวที่กำลังมองเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แต่แดน แต่แดน โอเค พิมพ์เสร็จหรือยังเอ่ย <laughs> ได้เวลาเฉลยแล้ว ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้ที่ขนมวุ้นกำลังถ่ายอยู่ก็คือต้นกล้านะคะทุกคน ต้นกล้าจะตัวโตกว่านาข้าวนิดหน่อยจริงๆ นิดหน่อยจริงๆ ถ้าเอามาเทียบก็คือแบบห่างกันนิดนึง นิดนึงเลย นี่ ถ้าดูมอง นาข้าวอยู่ข้างหลังนะคะ อุ๊ย ขนมวุ้นตกใจ ตกใจแมลง โอ้โห ฝั่งนู้นควายก็ตกใจอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราทางนี้เราตกใจอะไรเนี่ย โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมา ตกใจหมดเลย อ้วน และไปบังน้องข้างหลังด้วยนะ ขอถ่ายน้องได้ไหม ต้นกล้าขยับมาฝั่งนี้หน่อยได้ไหม ขยับซ้ายหน่อย ขยับซ้ายหน่อย <laughs> แล้วก็มองด้วยนะ ขยับซ้ายหน่อยครับ แสงใกล้จะหมดแล้ว มันมืด มืดเร็วแฮงเด้อพี่น้อง 5 โมงนิดๆ 5 โมงกว่าๆนี่ก็คือมืดแล้ว แทบบ่มีแสงให้ถ่ายคลิปแล้ว แม่น ยุงก็หลายหลาย ตอนนี้ยุงตอมขนมวุ้นแบบอันนี้เลย ตอนนี้ยุงก็น่าจะตอมงัวกับควายแล้ว เป็นบวกเป็นบอลเบิด <laughs> เป็นบวกควายเบิด อันนี้เพิ่งเอามาผูกได้ประมาณ 3 วันนะคะ ทุกคน 3-4 วัน เป็นอย่างนี้แหละ จากทุ่งนาเราเป็นบวกแบบนี้แหละ แล้วก็มีแบบหลายบวกด้วยนี่ อุ้ย ต้นกล้าออกมาแล้วนู่นนาข้าว นาข้าวโชว์ตัวหน่อยเร็ว อันนั้นให้แต่ดีดพี่น้อง หน้าเขาอ่ะดีดคักดีดแน่ เล่นอยู่เบิดมือโค่นเล่นโค่นเพิ่น ไปดูแม่ แม่ก็คือสงบนิ่งทั้งสองตัวมากค่ะ นึกว่ารูปปั้นแล้วนะ อีกนิดนึงนึกว่ารูปปั้นแล้ว นิ่งมาก <laughs> เหมือนยืนดู ลูกๆเขาแล้วก็พากันไปยืนแบบที่แห้งๆนะ ไม่ได้มายืนในแบบเป็นไอ้นี่นะ เป็นโคลนเด้อ คุณ ยืนนิ่งขนาด ส่วนโฟกัสเรานะคะ จอมดื้อนู่น อยู่ในเถียงเล่นน้ำอยู่ บอกจังไดก็บ่ฟัง ขนมวุ้นตีไปแล้ว สองเทื่อ เอาเสื้อตี <laughs> เอาแขนเสื้ออันนี้ตี เพิ่นบอกว่าบ่เจ็บเพิ่นว่า แล้วก็ไปเล่นต่อคือเก่า ก็เลย อ๋อ โอเค ปล่อยไปแล้วกัน ปล่อยไปแล้วกัน เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปฝั่งนู้นไหม บ่ได้เอาขาตั้งมานำ งานนี้น่ะ งานนี้จะได้เก็บเฟืองบ่น้อนี่ เบิ่งยุงก็หลายหลาย ยุงตอมตัวนี้ก็ตอมแบบตอมเลยแหละ นะ นี่ฝั่งนี้ถึงจะเห็น โอ้ย ยุงตอม นาข้าวชัดๆหน่อยนะคะ ต้นกล้าอย่าทำเสียงดีตกใจหมดแล้วเนี่ย ลุกแล้ว นาข้าวลุกแล้ว หลังจากที่แช่ <laughs> ไปสักพักหนึ่ง โอ้ ยุงคือบินหลายแท้ หนุนแม่ขนมวุ้นมาแล้วค่ะ เพิ่นไปหยอดน้ำกรดยาง ช่วงนี้ก็คือสิหยอดแบบหยอดดุอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำยางมันออกดีอะนะ มันแบบเข้าช่วงหนาวเลย โอ้ย ตอนนี้ยุงกัดมือขนมวุ้นมากกว่าห้าตัวอีกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปกันแล้วเด้นี่ พ่อกับแม่มาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นดังไฟ เดี๋ยวขนมวุ้นจะถ่ายตอนพ่อเพิ่นจุดฟางไล่ยุงให้ควายเนาะ แล้วเราก็จะพาทุกคนกลับบ้านนะคะ อันนี้มาถ่ายอัปเดตเลย <laughs> เดินแล้ว เดินแล้ว เดินแล้ว
เปียกแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ อยู่จังซี่แหละ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ขนมวุ้นจะปิดคลิปไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีคลิปช่วงท้ายให้ดูอีกเนาะ ดูอีกนิดนึงนะคะ เป็นภาพบรรยากาศท้องทุ่งนายามแลงงามๆ ฟังเสียงจิ้งหรีด เสียงกบ เสียงนกร้องไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญฝากพี่ๆทุกคนช่วยดูโฆษณาให้กับช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับครอบครัวของขนมวุ้นเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมารับชม แวะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เกี่ยว เออดี เอามอดมอดมอด
<laughs> จะติดบ่น้อ <laughs> ไปหาแบบแห้งๆมาดีกว่าไหมคะ?